สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในหอศิลป์ริมน่านนะครับท่านผู้ชมดูภาพวาดของอาจารย์ครับ อาจารย์วินัยนะครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศครับความสวยงามอลังการของหอศิลป์ริมน่านที่จังหวัดน่านครับ บรรยากาศว่าเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ผมจะเดินพาท่านผู้ชมมาดูด้านล่างก่อนนะครับ ผมคงจะพาท่านผู้ชมมาพอด้านด้านลุ่มนี่นะครับ จันลุ่มก่อนว่า บรรยากาศเป็นจะได้พ่องอีกนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมบรรยากาศ ในหอศิลป์ริมน่านก็ เปิด วันนี้วันเสาร์ครับ <laughs> วันเสาร์ที่สี่ธันวา หกสี่วันเสาร์ที่สี่ธันวาหกสี่ครับบรรยากาศ แล้วเราไปดูนู่นครับ ไปดูว่าหอศิลป์ทำไมถึงตั้งชื่อว่าหอศิลป์ริมน่านนะครับท่านผู้ชม ไปดูด้านนอกครับ เอ้าปลานโทษครับ ดูด้านนอกว่าทำไมเป็นหอศิลป์ริมน่านตอนนี้อากาศเย็นครับ คงจะต่ำกว่าประมาณสัก ยี่สิบองศาได้ครับ เราไปชมบรรยากาศว่าริมน้ำริมน่านเป็นอย่างไรนะครับมีแม่น้ำน่านจริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เราไปดูครับว่า โอ้โหแม่น้ำน่านอยู่ไกลไหมนะครับท่านผู้ชม โอ้น่าจะไกลครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปแล้วครับ ว่าริมน่านเป็นอย่างไรนะครับ อ๋อนี่ก็จะเป็น เฮือนสีนวลโอ้จะเป็น โอ้แม่น้ำน่านอยู่ไกลมากครับนู่นครับนู้นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแม่น้ำน่านกันครับ ว่าแม่น้ำน่านจริงหรือเปล่านะครับ เราเดินกันไปเลยครับ โอ้บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็น ศิลปะนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นไม้ครับ เอามาเจอแล้วครับเจอนะครับ เจอแม่น้ำน่านแล้วครับโอ้โหท่านผู้ชม เดี๋ยวไปกันเลยครับแม่น้ำน่านอยู่ไหนครับแม่น้ำน่านอยู่ไหน โอ้เข้าไป หมดลึกกึกกือเลยครับเดินมาครับ ท่านผู้ชม อึ๊บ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 เราเดินไป เรารีบทำเวลาครับ เอาไปเลยครับไปเลย ไปดูเอาแม่น้ำน่านจริงหรือเปล่าครับนี่นี่คือเป็นลาน โอ้โหอากาศหนาวครับท่านผู้ชมเย็นมากครับ เช้าวันนี้ก็ประมาณเก้าโมงเช้าครับ โอ้โหเนี่ยครับท่านผู้ชมแม่น้ำน่านรู้สึกว่าน้ำใสครับวันนี้ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวจะพาพาท่านผู้ชมกลับเข้าไปดู บรรยากาศในหอศิลป์ริมน่านอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ กลับไปเลยครับ ไปดูด้านในอีกครั้ง เราไปดู นู่นนะครับ ชั้นบนของหอศิลป์ริมน่านว่าเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนนะครับ ดูไปดูข้างบนว่า มีอะไรให้เราได้ชมบ้างครับ ข้างบนนี้ให้เราได้ชมบ้างโอ้โห กว้างขวางครับ บรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นครับท่านผู้ชม ไปดูกันเลยครับว่าด้านในเป็นยังไง ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกแล้วครับ ผมอยู่จังหวัดน่านก็จริงนะครับหาโอกาสมาดูยากครับด้านบนเนี่ยครับ
ภาพศิลปะทั้งหมดนะ
เป็นภาพศิลปะครับภาพ ภาพวาดครับ ไปดูด้านในครับว่ามีอะไรให้เรา ได้ ชมกันอีกครับ โอ้นี่เป็น นี่ครับบรรยากาศ โอ้บรรยากาศอันสวยงาม โอ้โห นี่ครับบรรยากาศอันสวยงามท่านผู้ชม
อากาศกำลังดีนะ
อ๋ออันนี้เหรอกระติบรักเอามาเอามาเออเออ
นะครับเราจะลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เราใช้เวลากันรวดเร็วมากครับ ท่านผู้ชมที่จะมาชมแบบ อิ่มใจก็มาชมเองได้นะครับ อันนี้ก็ คุณพี่ผมเอง <laughs> เอาละครับท่านผู้ชม ผมคงจะลาท่านผู้ชมไปตรงนี้แล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอ ให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วติดตามรายการเราไปตลอดนะครับ บ๊ายบายครับลาไปก่อนครับ